สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง นี่แปลกพาเลาะครับ บรรยากาศทะเล กว้างใหญ่ไพศาล ครับ ทีมงาน มื้อนี้เป็นที่สอง มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง มื้อเที่ยว บ้านบ่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่ามันนั่นโพด ฮ้อน แล้วสิไปหาดแม่น้ำผึ้งต่อ ไปพี่น้องเฮา ย่องย่างหาดไปเลย ไปที่มั่งขึ้นรถเร็ว ไปขึ้นรถ ไปแมง มา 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 ดี ขึ้นรถ โอ้ ไป ลงหาด โอ้ย มันก็ติด โอ้ แม่งเอ้ย เดี๋ยวไปหาดพุ่นต่อครับ โอ้ย หาดไกลๆ พุ่น ได้เข็มเลย มาเถอะ ไปนะพ่อ ไอ้ใต้ให้ ทั้งสามคนเลย หันหน้ามา เออ มาเลย เร็ว ลมแฮงครับพี่น้องตอนนี้ ทะเล เร็ว ยืน เร็วๆ ยืน เอาไปรูปหน้าปกเร็ว เอาถึงแล้วครับตอนนี้ ระยองครับ แล้วส้มปูส้มปุ๋ยก็สิฮ้อน เราจะขี่ไปเรื่อยครับ เบิ่งบรรยากาศริมทะเลเฮา จอดเลยครับ โอ้ อันตรายครับ คลื่นแฮงอยู่ สภาพวันหยุด ย่างเลาะ โอ้ เริ่มต้นหาด โอ้ ลมแฮงพี่น้องเอ้ย คลื่น คลื่นบักคักได้บักคลื่น ทีมงานลงไปแล้ว เบิ่งเอ้ย วันๆ นี่มันมาทั้งไงนี่ วันนี้มันแฮงครับ เพราะเป็นตะเลนครับ มันเสียว แต่ต้องไปหาดแม่น้ำผึ้ง ว่าแต่ว่าน้ำเย็นอยู่ปะ
น้ำใสๆ เอาบ่
ฝากกับทีมงานครับ อันนี้ลูกสาวสุดที่รัก อันนี้หลานสุดที่เลิฟ ทะเลเลย นี่ เอาอย่ามา อย่ามาใกล้ หยุดพักผ่อนครับ ถ้าหมู่บ้านยินข่าวว่าแถวอีสานพายุกระหน่ำ เอาก็อยู่พี้แล้วนะครับ วันหยุดพักผ่อนด่วนๆ เที่ยมาเทื่อหนึ่งเด้ เอ้า ยังวะนี่แม่ แล้วยังไง ยังวะ โอ้ เชือก เป็นกับบรรยากาศ วันนี้มันคือเป็นจั่งซี้วะ มันเป็นบั๊กจั่งซี้วะ ทางขึ้น ไป เข้าไปหาดพุ้นไปยังไงไป ตอนนี้น้ำกำลังลงครับ น้ำ ไปลูกไป ไปหาดพุ้นไป
ไปตอนไหน
เอาไปตอนนี้แหละ ไปพุ้น ไปหาดพุ้น
เอาพุ้นที่ปู
ปูอยู่ไสปู สนุกสนานตัว นี่มันตัวยังไงเนี่ย เออ บอกไว้หน่อย เสียงคลื่นซัดซา มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า ด้วยแหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ คนอยู่เขาอยู่ป่าก็มักทะเลมักน้ำแบบนี้ ตอนนี้เช้าๆ อยู่คนยังเขาไม่มีครับ มหาสมุทรที่ไกลที่สุด ไม่บ่ย้านเลยที่พ่อกูเอ้ย น้ำแห้งแต่ว่า ไปหาหม่องนั่งกันเฮา ไปหาดพุ้น บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง เที่ยวหาดแม่รำพึง หาดแม่พิมพ์ หาดล้นอ่าวนะครับ มาเลาะเบิ่งยามมื้อเช้านี่ล่ะ ตอนนี้คนบ่ทันมาหลายครับ ตอนนี้คนกำลังเริ่มทยอยละ กำลังตื่นกัน ตอนนี้พาทีมงานมาก่อนครับ มาเบิ่งสถานที่ก่อน หาดสนสน หาดบ้านตลาดบ้านเพครับ ไปเรื่อยเฮานะครับ เข้าเซเว่น เข้าบ่ได้เซเว่น ถ้าเข้าเซเว่นก็จอดเบิ่งเซเว่นจักหน่อยครับ ถ้าได้กินหยังจักหน่อย พอมีแฮงท้อง มีแฮงไส้ พอบ่หิวหลับหิวนอน พุ้นน่ะ เขาพามา พาเต่าเข้ามา เนี่ย หม่องแหลมมันจะถ่ายหมู่ เขาสิมาย่าง ตลาดสินค้าครบวงจร เขาแหลมหญ้า มาเบิ่งหินก่อน รู้สึกว่ามันจะ เออ มันสวยเลยล่ะ อันนี้มันเป็นภูเขาอะ ไม่ได้เลย ปู มีหอคอย โอ้ ทะเลที่ นี่หอเตือนภัยกัน
ย่านนี้ ไปไกลบ่ได้เลย แล้วก็ใส่ดีๆ น้ำใสมาก
สนามบาสเกต เลย เออ ผู้ใดน้อมบาดที่นี่ โขดหินมันก้อนมันไม่เลี่ยนี่ โอ้ ความสวยงามกับความสกปรกอยู่กัน เบิ่งพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย โอ้ เย็นดี ลงหั่นละ มันนี่น่าสิเป็นพู้น น่าสิเป็นก้นอ่าวพุ้น ขี่ไปอีก เดี๋ยวมันก็มีหม่องเล่นพุ้น หม่องเล่นอยู่ หาดแท้ๆ มันก็อยู่ โอ้ ไปซื้อกางเกงไหมพี่
ว้าว
กางเกงเปียกหมดเลยเนาะ เนี่ย
ตัวนั้นไปไสคือบ่เอามา ตอนนี้คุณนายเริ่มสั่งอาหารแล้ว ทีมงานหิวข้าวแล้วคุณอ้วน
ผัดจานใหญ่ค่ะ
แล้วก็ข้าวผัด ต้ม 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 ต้ม
ค่ะ ค่ะ รวม
ปลา
เอาปลา ค่ะ จานใหญ่
เอาปลาต้มยำด้วยแล้ว เดี๋ยวต้มยำอะไรเนี่ย สั่งอาหารครับ เดี๋ยวเบิ่งเมนูกัน ต้มยำหยัง มีต้มยำ ยำรวมมิตร
นี่เป็นปลากระพง
ปลากระพง
ยำรวมมิตรน้ำข้นน้ำใส
เออ ต้มยำปลากระพงอะ ต้มยำรวมมิตรน้ำใส
น้ำข้น
น้ำข้น เอาน้ำใสน้ำข้น
เอาน้ำข้น
น้ำข้น
ต้มยำรวมมิตรน้ำข้นค่ะ
ต้มยำรวมมิตรน้ำข้น ได้กี่อย่างแล้ว
ได้สองอย่าง
สองอย่างแล้ว ต้มยำ
ปลาทอดกระเทียมไหมพ่อ ปลาทอดสามรส
กุ้งหมึกผัดกะเพรา นี่ เออ สามอย่างแล้วใช่ไหม ปลากระพง เอาพอก่อน ข้าวสวย
เปล่าขวดใหญ่ เอาแค่นี้ก่อนค่ะ เนาะ
เครื่องดื่มไม่เอาครับ
เอาแต่น้ำเปล่า น้ำแข็ง น้ำแข็ง
โอ้ย เอามาแฮงนี่ แล้วได้กินข้าวได้กาแฟมากินเลยนี่
ดูกาแฟ
เป็นบ้าสิ
เอามาก็กินกระใส่ถุงไว้แล้วนะวัน
เดี๋ยวกินแล้วก็จะเล่นน้ำ ทั้งเล่นทั้งกินตัว
เดี๋ยวเขาก็ทำมาแล้วขอได้ตังค์
ลงไปเล่นเลยลูก ปลาตายวะ
ปลาหมึกกับปลาตาย
อ๋อ ผมไม่เลย ไม่ไหนแต่ว่าเนาะ